สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะพามาเปลี่ยนลูกหมากปีกนกนะครับของ Honda City ปี สองพันเก้า นะครับ ตัวนี้เราจะไม่ถอดปีกนกมานะครับ จะใช้เครื่องมือพิเศษนะครับ ก็ถ้ามีเครื่องมือพิเศษก็ถอดเฉพาะคอม้านะครับ ปีกนกเราไม่ต้องถอดนะครับ ก็ใช้เครื่องมือพิเศษ มันจะมีปอกนะครับ เป็นตัวแล้วก็ตัว ซีแคม นะครับ จะสามารถดูดนะครับ แล้วก็อัดเข้าอัดออกได้เลยครับ โดยไม่ต้องถอดปีกนก ตอนเอาออกเราต้องจัดลูกหมากให้ตรงนะครับ แล้วก็ขันอัดได้เลยครับ ส่วนปลอกด้านล่างนะครับ เราต้องเลือกให้มีขนาดใหญ่กว่าตัวลูกหมากนะครับ ซึ่งของ Honda City ตัวนี้เราจะทำการอัดลงนะครับ บางรุ่นก็จะอัดขึ้นนะครับ เอาออกแล้วก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ ตัวนี้ต้องไม่มีคราบฝุ่นคราบดินนะครับ จากนั้นก็ใส่ลูกหมากใหม่เข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัวรองลูกหมากเราจะไม่รองตรงกลางครับ เราจะรองที่ขอบนะครับ เพราะว่าตรงกลางมันจะเป็นเหล็กบางๆครับ ถ้าเราอัดแล้วมันจะยุบเข้าไปครับ ทำให้ลูกหมากเสียนะครับ เราต้องอัดที่ขอบนะครับ ตัวนี้ผมใช้ปลอกลูกปืนของลูกปืนล้อนะครับ จะพอดีกับขอบนอกพอดีครับ แล้วก็ปลอกส่วนด้านด้านบนเราก็เลือกเอาขนาดที่ใหญ่กว่าตัวลูกหมาก แล้วก็ยาวกว่าตัวน็อตนะครับ แล้วก็ขันเร่งเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมขันเร่งไปได้สักพักหนึ่งผมสังเกตว่ามันมันเอียงข้างหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวปลอกลูกปืนที่เอามามันมันเอียงนะมันมันไม่รับกับตัว ซีแคม นะครับ นี่ครับ สังเกตว่ามันเอียงเนี่ยประมาณนี้ครับทำให้ลูกหมากเข้าไม่ตรงครับ แล้วเราอัดไปมันก็จะแน่นนะครับ แล้วทำให้อาจทำให้บ่าเสียได้นะครับ ผมก็จะคลายออกนะครับ แล้วก็หาของเป็นแผ่นเรียบๆครับ ผมใช้แผ่นเหล็กนะครับมาลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เนี่ยคลายออกก่อนครับ เพราะว่าถ้าเราฝืนไปมันจะเสียนะครับ นี่ครับ ผมใช้เป็นแผ่นเหล็กมาวางก่อน ตัวแหวนรองลูกปืนครับ จากนั้นผมก็อัดลงไปเรื่อยๆครับ ทีนี้ก็เข้าสบายเลยครับ เสร็จแล้วก็ผม ก่อนอัดออกผมวัดตัวเก่านะครับ ตัวเก่ามันจะห่างประมาณสองมิลนะครับ ตัวใหม่แล้วก็ ให้ได้ระยะเดิมครับ อัดเข้าได้ให้ได้ระยะเดิมก็คือ จะเหลือจากขอบประมาณสองมิลนะครับ เมื่อ ยังไม่ได้เราก็อัดเพิ่มเข้าไปนะครับ เช็คไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ เข้าทีละนิด แล้วก็วัดระยะนะครับ ส่วนตัวนี้ผมได้แล้วครับ สองมิล ก็เสร็จนะครับ ก็จะคลายออกนะครับ ตัวนี้เราสามารถทำคนเดียวได้นะครับ แต่ถ้าเราถอดปีกนกออกไปอาจจะต้อง ใช้อีกคนหนึ่งจับนะครับ เพราะว่า ต้องไปอัดที่แม่แรงนะครับ นี่ครับ จะเสร็จก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปแล้วก็ใส่ยางกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้เราจะใช้มือกดแล้วมันไม่ลงนะครับ ต้อง ใช้ ผมใช้ปลอกลูกปืนกด ก็ได้แค่ด้านเดียวนะครับ เพราะว่าปลอกลูกปืนมันใหญ่กว่านะครับ นี่ครับ ผมได้ขนาดนี้ครับ ใช้ลูกบล็อกเบอร์สามหกนะครับ จะพอดี กับขอบนะครับ กดลงได้เลยนะครับ นี่ครับ เข้ารูพอดีครับ จากนั้นเราก็จะใช้ปลอกรองนะครับ แล้วก็ ใช้ซีแคมอัดลงเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ เมื่อตรงตำแหน่งแล้วเราก็อัดลงไปได้เลยครับ อัดจน ขอบยางลงสนิททั้งสองข้างนะครับ รอบๆ หรือว่ารอบตัวนะครับ อัดให้สนิทนะครับ นี่ครับ ก็จะรวดเร็วนิดนึงครับ เราไม่ต้องถอดเยอะนะครับ เราถอดแค่คอม้าออกนะครับ ก็เป็นอันจบขั้นตอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณ